โคตรเท่ครับผมนี่แหละ airboard ฟรีๆครับคืออันนี้เลยนะครับผมนี่โคตรสวยนะครับเป็นไง airboard รับฟรีๆยกเซิร์ฟครับนี่นะครับผมเป็นไงโคตรสวยนะครับ ก็ต้องกราบ สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุก
Chegou a hora,
คนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand เลยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับตามปกเลยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมนะครับมีปฏิทินนะครับผมตารางกิจกรรมฉลองครบรอบ Free Fire 4 ปีมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอน นะครับตามที่พี่เดา
Chegou a hora,
ไว้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นจริงแน่นอนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนอัปเดตนี้กันเลยนะครับที่จะได้รับในส่วนตัวละครฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายอย่างมากนะครับสำหรับของฟรีครบรอบฉลอง
solta o som.
Free Fire 4 ปีนี่แหละนะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับใครที่อยากรู้แล้วนะครับว่ารับฟรียังไงนะเป็นกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับคลิปนี้พี่ขอ 8,000 ไลค์นะครับถ้าครบ 8,000 ไลค์พี่มีของแจกใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนจะไปดูในส่วน การรับตัวละครฟรีๆถาวรเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับเป็นกิจกรรมนะครับนักผจญภัยนะครับป่าตะวันตกนั่นเองนะครับ ผิดหวังมากกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือเซิร์ฟนอกเป็นของฟรีนะครับผมที่พี่รีวิวไปเมื่อวานนะครับผมโอ้โหสุดนะครับเนี่ยสำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้แหละนะครับก็จะให้เลือกหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนอ๋อให้เลือกนะครับผมแล้วก็ยืนยันปั๊บ โอเคแล้วก็เปิดนะครับอ๋อ ปึ๊บ เราเลือกมาหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยก็จะปิดประตูนะครับผมไม่ให้เห็นนะครับแล้วก็เลือกจากอันข้างล่างเนี่ยมา1อันนะครับผมแล้วก็ให้เราเปิดอยู่ที่ดวงนะครับครั้งแรกลด 50% ด้วยนะครับดูเด็โอ้โหโคตรถูกนะครับมาพี่ขอ อันไหนดีว่าซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายดีอ่ะจัดไปปั๊บ ได้เลยหรือเปล่าตึก โอ้โห ล็อกอะเหมือนล็อกอะ เหมือนล็อกอะ โอ้โหครั้งต่อไปเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูครับครั้งต่อไปจะเป็นเท่าไหร่ครับต้องรอดูเปิดเพชรครับ49อ๋อได้อยู่นะราคาไม่เท่าไหร่นะ ขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายเหมือนเดิมครับมา โอ้โห เหมือนล็อกอะ อีกสักทีดีไหมอีกสักทีไหมอีกสักทีไหม มา ฝั่งไหนดีวะฝั่งไหนฝั่งนี้เอาเป็นมาซ้ายเหมือนเดิม99เพชรไป ต้องออกแล้วแหละต้องออกแล้ว ต้องออกแล้วแหละเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมพี่รับเรียบร้อยสุดยอดไปเลยครับผมนี่เฮ้ย3ทีเองนะ โอ้กิจกรรมนี้ไม่เกลือว่ะโอ้โห พอละ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรม top up นะครับเติมปั๊บรับอีกหนึ่งนั่นเองนะครับคือเติมครบ 99 เพชรรับไปเลยนะครับ2ใบเลยนะครับโอ้โหโคตรสุดนะครับกิจกรรมนี้มีถึง 15 สิงหาเลยครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมนะครับกล่องชุดบอลที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนะครับฉลอง Free Fire 4 ปีเนี่ยแจกตัวละครฟรีๆถาวรกันยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับคือตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500บาทขึ้นไปรับฟรีๆอีก500ฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับใครช้าคืออดได้เลยนะครับผม ถ้ากดลิงก์สมัครใต้คลิปเข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมจากนั้นรอสักครู่นะครับโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดที่เติมเครดิตนะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงจะได้ของฟรีนะครับผมแล้วก็โอนมาเลยไปที่เบอร์0648985233นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่ โอนไปนะตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีๆอีก500เลยพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดไปที่หน้าแรกนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาสุ่ม ID ท่าปักธงกันดีกว่านะเขาบอกว่าไม่มีเกลือ 100% นะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในกรงล้อ PK Spin ไปที่เรียบร้อยนะครับนี่มีให้วัดกัน2อย่างคือเครดิตแล้วก็ ID ท่าปักธงเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับไปเริ่มหมุนกันเลยดีกว่านะครับครั้งละ20เครดิตเท่านั้นไปดูซิว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับเอ้ย เกลือเฉย โอเคโอ้โหขาดทุน10เครดิตโอเคไม่เป็นไรครับไปต่อครับ มาต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงเบรกเบรกโอ้โหไม่เบรกเฉยว่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหขาดทุน14เครดิตละมา ไปต่อครับมาต้องมาละต้องมาละโอ้ยโอ้โหเลยไปนิดนึง เลยไปนิดนึงครับผมไม่เป็นไรขาดทุน10เครดิตมา เฮ้ยมาต้องมาแล้วว่ะต้องมาแล้วว่ะเฮ้ยเลยไปนิดนึง ไม่เลยเฉย มาต่อมา ครับมา ต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห นิดเดียว ไปต่อครับมา ต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงปักธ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 งเบรกเบรกเฮ้ย ได้เรียบร้อยครับผมสำหรับ ID ท่าปักธงครับผมนี่ยินดีด้วยนะคุณได้รับ ID ท่าปักธงเรียบร้อยกดตกลงไปได้โอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่หน้าแรกนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนี่เขาส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนปฏิทินกันดีกว่านะครับนี่ปฏิทินรับของฟรีในส่วนกิจกรรมครบรอบ Free Fire 4 ปีนั่นเองนะครับมาเรามาดูกันเลยตอนนี้ก็คือพี่นำข้อมูลมาจาก IG เซิร์ฟหลักโดยตรงเลยนะครับนี่นะครับข้อมูลมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายช่องในเซิร์ฟนอกเนี่ยก็ทำรีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือจากเซิร์ฟหลักเลยนะครับเป็น ปฏิทินในส่วนครบรอบ Free Fire 4 ปีนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนตั้งแต่วันที่ 20 กันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตั้งแต่วันที่ 20 ดูเส้นตรงนี้นะ 20 วันนี้เห็นไหมมันจะมีเส้นยาวๆตัวนี้มานะครับก็จะมีในส่วน airboard นะครับนี่ airboard ตัวนี้นะครับอ่ะหลายคนคงงงว่า airboard แบบนี้เป็นแบบไหนมาเดี๋ยวพี่พามาดู ก็คือตอนนี้เซิร์ฟนอกนะครับได้อัปเดตมาแล้วสลับแบนเนอร์นะครับนี่โอ้โหโคตรเท่ที่สำคัญตัวละครตัวนี้ครับนี่ นะครับตัวละคร ทิวานะครับทิวาที่พี่บอกว่าน่าจะแจกฟรีตอนนี้แจกฟรีจริงๆนะครับผม นี่ครับผมแจกฟรีแล้วก็มีในส่วนท่าทางน่าจะฟรีเลยแหละนะครับท่าทางตัวนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนตัวนี้ก็จะมีให้กดรับฟรีแล้วนะครับในส่วนเซิร์ฟนอกนะครับตอนนี้เขาเปิดตัวมาแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ที่จะพามาดูนะครับ airboard ตัวนี้ครับผมเป็นไง โคตรเท่ครับผมนี่แหละ airboard ฟรีๆครับคืออันนี้เลยนะครับผมนี่โคตรสวยนะครับเป็นไง airboard รับฟรีๆยกเซิร์ฟครับนี่นะครับผมเป็นไงโคตรสวยนะครับก็คือง่ายๆครับสลับเซิร์ฟนอกก็คือลงเล่น5เกมหมวดไหนก็ได้นะครับรับไปเลยนะครับกิจกรรมจะเริ่มในวันที่ 17 เวลาตี 4เป็นต้นไปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับแบนเนอร์ก็ตามนี้เลยนะครับทีนี้มาเรากลับมาดูในส่วนปฏิทินกันต่อดีกว่า ก็คือวันที่ 20 เนี่ยก็จะมีชุดแจกด้วยครับเป็นชุดนี้นี่เห็นไหม ชุดแจกแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ระเบิดก็กล่องศพนะครับแล้วก็จะมีในส่วน กิจกรรมนะครับวันที่ 23 login รับในส่วนกระเป๋าตัวนี้โอ้โห login 7 วันรับไปเลยนะครับแล้วก็วันที่ 20 อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นี่อันนี้น่าจะเป็น กิจกรรมให้เก็บโทเค็นหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็วันที่ 28 ตัวนี้ครับผมมีโทเค็นตัวนี้สีม่วงน้องๆจำได้หรือเปล่านะครับเป็นกิจกรรมแข่งขัน 4v4 นั่นเองนะครับที่จะ ลุ้นรับท่าทางนั่นเองท่าทางชูถ้วยนั่นเองท่าทางชูถ้วย V2 นะครับผมแล้วก็วันที่ 20 อีกอันนึงนะครับก็จะมีนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตานะครับตาประจำ กิจกรรมนั่นเองเป็นกิจกรรมฉลอง Free Fire 4 ปีนั่นเองแล้วก็จะมีร่มชูชีพนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับนี่ก็จะเป็น4x อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเป็นเก็บโทเค็นเหมือนกันนะครับแล้วก็วันที่ 27 นะครับก็คือ Booyah Now นะครับเหมือนจะ ลงเล่นแล้วก็ Booyah รับในส่วนนะครับ skin รถบิ๊กฟูดนั่นเองนะครับและที่สำคัญมาดูตรงนี้ครับผมวันที่ 28 วันที่เปิดกิจกรรมใหญ่นะครับผมวันที่ 28 ก็คือนี่เลยเป็นตัวละครทิวาฟรีๆครับผม login รับฟรีๆเลย นะครับ login รับฟรีถาวรกันทุกคนเลยนี่ชัดเจนนะครับผมเห็นไหมโอ้โหโคตรคุ้มตัวละครฟรีครับผม แล้วก็จะมีในส่วนนี่ ก็หูสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์มีเศษผึกคิตตันนะครับแล้วก็ปิดท้ายในวันที่ 31 นะครับรับเป็นตั๋วนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูชุดกันดีกว่าสำหรับชุดฟรีนะครับนี่ โอ้โหโคตรสวยนะครับนี่เป็นไง โอ้โหชุดโคตรเท่ข้างหน้าข้างหลังนะครับก็แยกเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ลาย paint หน้าผากนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วน skin คู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ มาดูแพนด้าโอ้โหเท่ดูดิเป็นไง มีปีกข้างหลังด้วยนะครับแจ่มจัด แจ่มจัดนะครับประมาณนี้เลยนะครับที่จัดๆนะครับนี่ข้างหน้าข้างหลัง ก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนตานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยสังเกตที่โลโก้ตรงนี้ครับผมเนี่ยก็จะเป็นบอกว่าเป็นตานะครับผมตาประจำแบบยังไง ประจำกิจกรรมนั่นเองนะครับส่วนตาที่2ก็จะเป็นตาของโมโคร่าง2นั่นเองกิจกรรมนี้แยก กันเป็น2อย่างนะครับแยกกันเป็น2กิจกรรมตามที่พี่รีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมรับของฟรีนะครับตัวละครฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวในส่วนกิจกรรมรับ skin ปืน DTAC ถาวรนะครับว่าจะทำยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวแบบเต็มระบบแน่นอนนะเพราะว่ากิจกรรมเริ่มพรุ่งนี้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกข่าวดีประมาณนี้เลยรอรับกันได้เลยนะสำหรับตัวละครฟรีๆนะครับฉลองครบรอบ4ปี Free Fire นั่นเองนะครับรอได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอ 8,000 ไลค์ครับผมมีของแจกใต้คอมเมนต์นี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับจุ๊บๆ 90